สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พามาดูนะ อาหารพื้นเมืองที่น่ากินมาก งบผึ้งนั่นเองอยู่ที่บ้านลาดนะเดี๋ยวแกะให้ดูนะ นี่มันดำก็คือเราเอาไปปิ้งมาเนาะ
ใช่
ห่อกับใบตองนี่
ใช่ใบตอง
งบผึ้ง ทำจากรังผึ้งแท้ๆเลยเพื่อนๆหากินยากมาก แล้วก็เอาไปใส่พริกแกงใช่ไหมพ่อ
ใช่ใช่
ใส่พริกแกงแล้วไป
แกง
คลุกแล้วไปปรุง แล้วไปปิ้ง นี่ หน้าตาจะประมาณนี้นี่
ไม่เป็นไรเรียกค่อยๆ อืม
เดี๋ยวชิมให้ดูนะ
อืม
อูมามิ โอเคแกะเลยถ่าย
นะ
งบผึ้ง นี่รังผึ้งมันหายากนะพ่อเนาะ
นี่ไปซื้อกันแล้วนะเนี่ย
ตีเองไม่ได้แล้วไม่มีแล้ว
มีกูนี่หลังเหล็ก
หรอ
เกาะต้นมะนาวเนี่ย
อ๋อแต่เราไปซื้อเอา
มีไปซื้อ
แต่สมัยก่อนหนุ่มๆพ่อก็ตีเองสิ
ใช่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 เอา
ไปตีมันมาทำงบ
เออแล้วก็เอาน้ำหวานเก็บไว้เอาทำยงทำยาได้
แล้วก็ลังมาทำ เราทำเครื่องแกงไงนะพ่อ
อันนี้ก็น้ำพริกแกงเผ็ดเขาเนี่ย
เหรอ
คือ
ที่แกงเผ็ด
ใช่ใช่ เอออันนี้ดีไม่หอม
อันนี้ดีเนาะ
อืมนี่
อันนี้สวยเลย
มีใบยอด้วย
อ๋อห่อใส่ใบยอด้วย
ใบยอใส่ใบยอใส่ใบกะเพรา
อ๋อ ใบยอใบกะเพรา
อืม มีใบยอ้ติดนี่
โอ สวยสวยอันนี้สวย
อืม มีใบยอเนี่ยก็กินกับใบยอ
อ๋อ นี่หน้าตางบผึ้ง
อืม
มาชิมกันงบผึ้งนะนี่ถ้าข้าวสวยร้อนๆนะจะบอกว่าอร่อยมากเพื่อนๆนี่ครับ
อืม
มาชิมกัน
จูน
บอกว่านานมากที่ไม่ได้กินนะ
กินแล้ว อร่อยอะไร
ดูนะ
จูนกินเนี่ย ต้มยำปลากระพงอีกหนึ่งอย่าง
อร่อยมากนี่
น้ำปลาอร่อย
อันนี้เป็นเมนูปลากระเบน
ปลากระเบน
น้ำแดงมาชิมกัน เมนูพื้นเมืองของบ้านลาดนเพชรบุรี
ชิมยังล่ะรสชาติเขาไปได้ไหม
อร่อยมากโอเคเพื่อนๆขอตัวกินข้าวก่อนนะทุกคนบ๊ายบาย
อร่อยมาก
จบ
อ๋อ
ตอนแกะงบผึ้ง
อืม
ปิ้งนานไหมพ่อ
อืมเนี่ยนอนไปเนี่ยถึงมันใหม่เนี่ย
จนกว่ามันจะไหม้นะ
อืม
อ๋อ
แม่ใบยอมันใหม่หมดอ่ะ
ใบยอ
อืม
เครื่องแกงทำไงพ่อ
เครื่องแกงก็เครื่องแกงเผ็ดแล้วนี่แหละ
แกงเผ็ดเรานะ
ใช่เอามาคลุกกับไอ้รังผึ้ง แล้วก็ปรุงใส่น้ำปลา ใส่ผงชูรสนิดหนึ่งอืม แล้วก็เอาไปย่าง
เอาไปย่างเนาะ นี่งบผึ้ง
นี่ใบยอ นี่ใบยอ
อ๋อ มันจะหอมเนาะ
หอม หอม ใช่
หอมใบตอง ใบยอ
ใบยอหมดแล้วเนี่ย
ต้มยำปลากระเบน อีกเมนูหนึ่งของเมืองเพชร หากินยากมาก ต้มยำปลากระเบน
เบิร์ดเอาไปให้ตาย ลูกเบิร์ดเอาไปให้ตายไหลดิ
เจ๊ต่าย เจ๊ต่าย
เจ๊ต่าย อันนี้เมนูรีเควสจากเจ๊ต่าย ถังขยะพี่ตูนทิ้งได้